ตลาดอื่นเขาตกกันเยอะเหลือเกิน แต่เชื่อไหม อีก 20 ปี ทั่วโลกต้องการใช้เครื่องบินเพิ่มอีก 20,000 ลำ และนี่ก็กลายเป็นโอกาสทองสำหรับผู้ผลิตอากาศยานชื่อดังอย่าง แอร์บัส ออกมาบอกเลย และรู้ไหมครับว่าทั่วโลกที่ใช้เยอะตรงนั้นเอเชียแปซิฟิกเนี่ยนะครับใช้เครื่องบินเยอะมากๆในอีก 20 ปีข้างหน้านะครับ สำหรับที่เปิดเผยเรื่องนี้ก็คือประธาน แอร์บัส ประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับก็คือนายอานันต์สแตนลีย์เนี่ยนะครับพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก อุตสาหกรรมการบิน ตลาดการเดินทางและท่องเที่ยวในของทั่วโลกและโดยเฉพาะยิ่งในเอเชียแปซิฟิกเพราะว่าแกเป็นหัวหน้าที่ดูแลของเอเชียแปซิฟิกของค่ายผู้ผลิตเครื่องบิน แอร์บัส เนี่ยนะครับบอกว่ามีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับว่าในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเนี่ยนะฮะจะมีการใช้จำนวนเครื่องบินหรือความต้องการของเครื่องบินเนี่ยนะครับเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 19,500 ลำเยอะทีเดียวนะครับในอีก 20 ปีข้างหน้านะฮะเรามาดูกันนะครับว่าไอ้การเดินทางในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยทำไมต้องใช้เครื่องบินเยอะขนาดนั้นนะครับอย่าลืมนะครับว่าในเอเชียแปซิฟิกชื่อมันบอกอยู่แล้วคือทวีปเอเชียซึ่งมันก็ใหญ่ที่สุดในโลกของแล้วถูกไหมฮะเชื่อมต่อไปอีกฝั่งมหาสมุทรของแปซิฟิกอีกต่างหากนะครับดังนั้นสิ่งที่เห็นได้ชัดคือการบินในระยะสั้นและกลางประเภทไม่เกิน 3-6 ชั่วโมง ในขณะเดียวกันการบินระยะกลางถึงยาวประเภทบินเหนือเกิน 6 ชั่วโมงจนกระทั่งไปถึง 12-13 ชั่วโมงนี่ยังไม่รวมโอเชียเนียนะครับก็คือออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เข้าไปด้วยนะครับความต้องการตรงนี้เพิ่มสูงขึ้นฮะดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็เลยทำให้โอกาสที่จะได้เห็นเครื่องบินผลิตกันขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยนะครับก็จะเยอะขึ้นเช่นในเอเชียแปซิฟิกก็จะมีความต้องการใช้เครื่องบินแบบบินระยะกลางระยะสั้นกับระยะยาวแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องใหญ่ที่สุดในโลกซึ่ง แอร์บัส เคยผลิตและก็ต้องเลิกผลิตแล้วคือ A380 ที่เรียกว่า Super Jumbo นะฮะ สำหรับเครื่องบินประเภท ใช้กันแบบระยะใกล้ๆเนี่ยนะฮะเนี่ยต้องการถึง 16,000 ลำ ก็ถ้าในตระกูล แอร์บัส ของเขาก็จะเป็น A220 A320 neo เนี่ยนะครับและนอกจากนี้ถ้าบินระยะกลางถึงใหญ่อันนี้จะกลายเป็น A330 กับ A350 นะครับและโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยนะครับเขาประเมินเลยนะครับว่าในภูมิภาคของเอเชียแปซิฟิกเนี่ยนะครับ 71% ต้องการซื้อเครื่องบินใหม่นะฮะเพื่อที่จะมาทำให้ ธุรกิจสายการบินมันโตขึ้นกว่าเดิมเนี่ยมีความจำเป็นถึง 71% ว่ายังไงธุรกิจการบินมันต้องขยายตัวนะครับในขณะเดียวกัน 29% ซื้อลำใหม่ครับเพื่อแทนลำเก่าเพราะลำเก่าก็คงแบกต่อไปไม่ไหวนะครับและที่สำคัญเป็นโจทย์หนึ่งที่ทำให้มีความต้องการต้องเปลี่ยนเครื่องบินและซื้อเครื่องบินใหม่เพราะอะไรทราบไหมฮะ เรากำลังสู่ยุคที่เรียกกันว่า net zero นะ zero เป็นศูนย์ปล่อยอากาศเสียทุกอย่างต้องเป็นศูนย์ลดก๊าซเรือนกระจกสารพัดสารเพเนี่ยนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นข้อจำกัด จะบอกงั้นก็ได้หรือจริงๆมันเป็นมาตรฐานการบินใหม่สำหรับสายการบินทั่วโลกตอนนี้จำเป็นต้องมีเครื่องบินที่ช่วยลดโลกร้อนลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลดทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นเลยเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเครื่องเก่า นะเครื่องเก่าพวกนี้ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับมันก็เลยกลายเป็นปัจจัยในการเกิดความต้องการในการใช้เครื่องบินเพิ่มขึ้นในอีก 20 ปีข้างหน้าประมาณ 19,000 กว่าลำนะครับนี่คือเครื่องบินขนส่งผู้โดยสาร แต่ถ้าเป็นเครื่องบินขนส่งพวกประเภทสินค้าที่เรียกว่า Air Cargo เนี่ยนะครับ แอร์บัส เขาก็บอกนะครับว่ามันเติบโตตามภาวะเศรษฐกิจ เมื่อของขายดีคนมีกำลังซื้อความต้องการเครื่องบินก็จะเพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยนะครับเครื่องบินขนส่งสินค้าประเภทลำตัวกว้างน่าจะมีเพิ่มขึ้นถึง 250 ลำหรือมากกว่า 10% นะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับในเรื่องของ การคาดการณ์ว่าการเดินทางท่องเที่ยวในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกจะเป็นยังไงเนี่ยนะฮะทางด้านของผู้ผลิต แอร์บัส เขาก็มองว่าปริมาณผู้โดยสารนะคือจำนวนผู้โดยสารเนี่ยนะครับที่จะเดินทางในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยจะเติบโตกันประมาณ 4.8% ต่อปีนับจากนี้ไปอีก 20 ปีเลยนะครับคือเรียกว่าโตทุกปีนะฮะและไอ้การเติบโตตรงนี้สูงกว่าจำนวนการเติบโตของนักท่องเที่ยวเดินทางทั่วโลกที่มีอยู่แค่ 3.6% ต่อปีใน 20 ปีข้างหน้าเห็นไหมว่าทำไมเอเชียแปซิฟิกเนี่ยจึงกลายเป็นภูมิภาคหรือทวีปที่แบบว่าน่าจับตามองจนกระทั่งเครื่องบินก็ขายดีไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินขนคนขนสินค้าก็ขายดีหมดเลยนะครับดังนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องมองกันไกลๆกันนิดหนึ่งสำหรับเรื่องนี้นะฮะ